สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน คลิปนี้มาดูค่ะ น้องแมวคมพันธุ์ค่ะ นอนเข้าแถวเรียงรายอยู่นี่ค่ะ หนาวเหรอลูก หนาวเลยคะ พี่ทองดำหนาวเหรอลูก เหรอ มองหน้าแม่ค่ะ อันนี้อาจจะสะท้อนแสงค่ะ FC ค่ะ เพราะว่าแดดส่อง โอ้ นอนอย่างมีความสุขเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ นอนอย่างมีความสุขเลยค่ะ ง่วงเหงาหาวนอนด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมน้องแมวช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักจังเลยลูกแม่ อุ๊ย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  ดูเขารักกัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ